พวกขาก็เห ok ็นงานพี่น้องบราเลยไปไซส์พี่น้องพวกชนิดอาเอาเวลาตัวเห็นงานมาถ่ายคลิปพี่น้องเนาะวลานอนเอาเวลานอนมาถ่ายคลิปพี่น้องเนอะสวัสดีครับแด่สบายดีวันพี่น้องเนาะที่สื่อทุกคนสำหรับทีตามมาที่ตามเก่าพี่น้องมุนี้เฮาก็มีเล็กน้อยพี่น้องเนาะมุนี้ก็บสมาถ่ายคลิป จักมือนึ่งตอกหมื่นกระบาดกระไดเพี่น้องเนาะพวกไม่มีฮักลุกมาถ่ายคลิปเพียน้องนาะปกติจะเขางานวัยสามเพียงนาะแต่ว่าลุกมาสิบโมงกว่าพี่น้องสิบโมงสิบกอรนดิชสาวก่ร์ดิชเลยพี่น้องเนาะเฮักมาถ่ายคลิปเล่นน้อยให้ยืดสี่เขาติดตามพี่น้องให้รับเป็นส้มพี่น้องยูซิตการุงเทียเขาอยู่ตรงไหนพี่น้องเนาะเดี๋ยวกาญสิฮอนปีใหม่เพี่น้องเนาะปีใหม่สกุลพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้ากับสิพาไปรับส้มพี่น้อง บรรยากาศที่อยู่ลำลองตึกพี่น้องบ้าข้าวตกแต่งอยู่จางไหนพี่น้องแบบจางไหนแบบคือบ้านเฮาบอลร่วคือบ้านเฮาแต่ว่าคอยบ้าเด็ดแตกต่างกันมาเท่าลายผิวนอะแต่ว่ามันก็งามสุดยอดเลยพี่น้องกรแต่งมากผิวนอกในห้าสิบปีเบิ้งก้าตกแต่งไฟแสงสีหมองเข้านี่เนาะก็ไฟที่เขาเฉพาะเห็นของผิวนอกเขาพห้มากขึ้นครับพอมากกังเป่นผิวนอกพัวมากกังเป็นหมดเลยมากขึ้นพี่น้องเพราะสิบปีเบิ้งแบบรูปตุ๊กตาบอยังตกแต่งเล้าแบบนี้แบบปีใหม่เนาะพี่น้องเขาเล้าปีใหม่พี่น้องเนาะ กิจภาพรับส้มพี่น้องเอาพี่น้องก็ก็จะรับส้มพี่น้องก็ย่ะดื้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อกดติดตามให้บอสุกปันหน้าให้พี่น้องเราไต่พี่น้องหรือว่าไทยบ้านพี่น้องเนาะกำวังกันไหนพี่น้องอาตอนนี้เน้องวายเชฟวลาพี่น้องได้ผูกขาดกิจาพรับส้มกิจาพไปรับส้มพี่น้องทีอยูก็ทีอยู่แต่ว่าตกแต่งเป็นยังไงพี่น้องเนาะบองงามบอสได้บองงามพี่น้องเนาะมีหลอกมีล่ามีตุกตุกตาพี่น้องกักตุกตูนพี่น้องเนาะมีหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบุกคากสีผ้าไปเบิ้งประดับส้มพี่น้องไปแล้วครับไฮเซบิดาพี่น้องไปเด้อเด็กกูเดี๋ยวบุกคากสีเบิ้งขบวนก่อนพี่น้องไปเบิ้งขบวนก่อนมาสิงห์มาที่โมองงามเนาะขบวนเนาะเหมือนกับถือกวดน้ำพี่น้องโอ้ยตุ้งติงตุ้งติงอยู่ถ้าพาไปเบิ้งก่อนเนาะนี่ก็ มีโบกนะพี่น้องมีตัวมีต่างพี่น้องเดี๋ยวก็มีบงพี่น้องเพราะว่ากำลังขึนก็เสพเนาะเดี๋ยวก็มีบุดเบียร์นะพี่น้องมีเบียร์ยังมากินย่างมาขึ้นย่างอันนี้เนาะนี่ก็เป็นตุ๊กตกตุ๊กตาพี่น้องเนาะเข้ามาตกแต่งอันนี้เขานี่เป็นขบวนพี่น้องสันจ้ามน้องเนาะนี่ก็เป็นขบวนสันจ้ามพี่น้องเข้าเขาก็นี่อะไรพี่น้องตุ๊กตาเขาแบบจัดจัดสิเข้าเหล้าพี่น้องเนาะจัดสิเข้าเหล้า นี่แหละงามบ่พี่น้องงามบ่อาจจะงามพี่น้องเนี่ยโบคากระติบิไทยตึกฟังผนต่อพี่น้องพอเพื่นแต่ว่าสิ่ลงไปตั่นไปสั่นซองพี่น้องเนาะสิพาไปเบิ่งแบบตุ๊กแตงงามหรือบ่งามกันไปกันไหนพี่น้องเนี่ยโบขายบนสมิ่ก่อนพี่น้องเรี่ยโบขายจะพาไปบนข้างในพี่น้องเนาะไปเบิ่งสั่นซองพี่น้องสั่นซองมาเสิงงามบ่หรือบ่งามพี่น้องก็ตุ๊กแตงโอ้พี่น้องเนาะดูแลมาเฮาอันนีพี่น้องเนาะเนี่ยเขาจะึ้นนิบพี่น้องเนี่ยเขาจะคืนนิบ เออลงลงนี้ไปสั่น่องหว่พีทเมื่อกี้นี่ลงพีทที่ไปสั่นองพี่น้องวันี้เขากลับอยู่สามชามเนาะตั้งชีดเลยพี่น้องเนาะไม่เชี่ยเพื่อเขาพี่น้องเพราะว่าเขากลับชีดแหละว่มีแบบมีดาวตาคีพเขาแบลูกขึ้นมาตาชีพเนาะลูกจากทำไมเห็นงานนะกับลูกคนก่อนที่งานพี่น้องมาตาชีพเนาะให้เอฟซีรับผู้ชมวงเลยรับชมพี่น้องเนาะพออารมณ์บรรยากาศยงเทียบเนาะเขาเล่าเป็นอยู่ทางไหนอยู่เห็นทางไหนพี่น้องเนาะ เกิดแต่กระสายเพื่อต่อเข้าลาบไปน้องเด้อคิดบุคาจะทายอีกรอบเข้าลาบไปน้องอีกเป็นเดือนเข้าลาบไปน้องอีกเป็นเดือนหนึ่งเพื่นไหนเป็น้องเดือนกลัวเพื่นไหนอีกโดนจอนเข้าลาบไปน้องนี่มาไหนดีบ้าแดงเขาดีบคนได้เพื่น้องเด้อสามดิบเห็นเพื่น้องดิบเหรขึ้นดิบโอ้ยนีพื่อนพี่น้องอยู่ว้ามันเคยขึ้นดิบจก็เถอะแล้วยุงเทียวเลยขึ้นดิบพี่น้องเอ้ย เห็นกระเปาสัทองอย่างเนาะสัซชองเขาคลายแบบเป็นโอตาสอย่เนาะเขามาคลายเครื่องให้ค้ององเนาะโอตัดนน่อยไอหาสิบเอ็ดเบอ่มอิเโต๊ต๊ตตแต่งอย่องเป็นอยู่ตแต่งงงานหมดแงงาน,อ,งน,อ,ยนอย่เนาะ นี่แถวๆตกแต่งเนไหนี่สันเป็นสันซองเห็นไหนี่เป็นสันซองตกแต่งงามเลยพี่น้องนี่แถวๆเียท้าสิขาสิผ้าบารับส้มแบบข้างหน้าไปแถวเนาะเชืเสียเวลาพี่น้องอไปเด้อเด็กโก นี่พี่น้องน่ามหันตแล้วนี่ก็ตกแต่ง board, พ,พีพ่น้องงามบ่พี <im est> ่น้องงามบ่โอ้ยพี่น้องน่านี่ก็เป็นสัตว์ช่องอย่างน้อสัตว์องอีกสั่นที่ชองพี่น้องตกแต่งงามแต่ว่าถ้าสิภัยประสบส้มพี่น้องนุ่นขาล่างพี่น้องขาล่างผู้ก็ตกแต่งงามแต่ว่ามัุขืนพี่น้องมุขืดจะง่ายมุขืนพี่น้องผัวเฮาวิลผัวเฮาวิลวิลาประธานคืนพี่น้องผัวเฮาเขาง่ามใบซ้ำมินวะพี่น้องเมาก็ค่ะผัวเขาก็บมุ่มิ่วลาพี่น้อง มาถ่ายกีดถ่ายยังหงเนาะเพรว่างมีอ <c ười> th ีกแมีลาสเนี่ยพี่น้องบ่งหอนนึงเียพี่น้องเนาะตัแต่งแวเสื้อผ้าไปบึ่งถังล่างพ่น้องังรางถังร่างันทวงงามอ้ปฏิทูตพี่น้องเอ๋ยทำไปแฮ่ อ้พี่น้องสีแดงเพี่น้นงะสีแดงพีองเนาะเข้ามาอยู่สีแดงโอ้ยสีแดงเพีงเนาะมีตึกใหม่เพี่น้นงเป็นตึกใหม่เป็นตึกบคคาขามาอีกตึกหนึ่งพีองเนาะพลงังดูสุดพุซารี่พ้พองเอ้ย งามพี่น้องดูลาอีดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเขาตกแดงเนาะไกชแดงสีเฮอไรซ์สีฮอแดงสีอย่างเขาพี่น้องว้าวพี่น้องเอ้ยพี่น้องน่ามันนี้เข้ากับขาว่าเบิ้งไงพี่น้องตุดตาเมียเยาเวิร์เอ้ยนามนี่พี่น้องเนาะนามขึ้นอด đi oui. phải đập nữa này cái gì thế hmm ลาอมาขางครนพี่้อกเนงามาพี่้องาบ่่อสพี่้อาทีโท้ยงามจริงๆด้วยงามงามพี่้องงามหลอยกไมนไหว อย่างเนาะ่ามีตรงนี้เเตกตุกแตงเนาะมุนเลยเหรอันนี้มุนเลยนองตุกแตงไปว่างา้นี่งนาะนาของวาน้องอีกพี่นาะของควรนเองว่าจักรว่าวั่าติน แต่อเวบาดับซมขมงนอเรกว่าต่นเขาได้ตื่นขมงนอไว้หนาวอย่างนั้นเหนาวอะไรร่นเออะไรจะข้อนอหนาวหนาวนันอไม่ดีหรอกตแต่งมือขาหนอข้างในค้า ขาท่าเนาขาท่าสเดียไปตึกต <pod> ูึก <Exped> ย <ition introductions> ังขานาะขาบางเขนเนาะมีรพอบังเนยังเราพอแถวนาเนยังเดี๋ยวนเเร็ดกงสาพี่น้องเอาพียงองวันี้เาสายโมาขางลางเลยพี่น้องเนาะ อยู่สันล่างนะสันนึงพี่น้องเนาะเขาตกแต่งรอบๆนี่งามพี่น้องเนาะขันห้างขึ้นสิงามพี่น้องมากขึ้นพี่น้องอาจจะงามยี่มากขึ้นนี่งามดีทีพี่น้องพอมันขึ้นมาจะเป็นไฟจึงสีพี่น้องจะมีไฟเงี้ยงเงี้ยงเงี้ยไฟไฟแสงสีไฟยังลายยางพี่น้องไฟนี่บอร์เท่าไหร่เ เทตกแตง่งให้เราพี่น้องเบิ้งหลบหลอข้างเขาท่างรอบๆเป็นท่างพี่นอ้องม,อมนี่อะไะพี่น้องเนาะ เพียงนอวันนี้คลิปคลิปนี้ก็ยังไล่เพียงนอคลิปนี้ก็บมีเด็กตีน้อยเพียงนอคลิปนี้เขากับผ้าประดับส้มแบบดูลอบนิดนึงเพียงนอเขากับตัวนี้ก็ไม่ได้เพียงนอคนนี้เพราะสีเขาไปเบ <ul> ิ <olla> birthday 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 ่งนห่านเพราะว่าเป็นมะตังปลายตัง่างๆเพียงนอผู้ชนาอยู่ห่านอ่าโอเคเพียงนอเดี๋ยววันนี้เขาก็ยังไล่เพี่น้องขอจะคลิปเลยเจอคลิปหนาพี่น้องขับลูกข่าวไปพิการได้เพี่น้อแล้วก็ตัวเขาประดับเด้อเจ้าบุษบ้านหน้าเราอ่าไทยบ้านพี่น้อง คลิปนี้ก็ยังไลฟ์พี่น้องครับว่าคลิปแบบพูดนใจกับขมิ้นไลฟ์พี่น้องเนาะบอกไลฟ์พี่น้องบ้านไทยบอกไลฟ์อยู่บอกไลฟ์เจรไลฟ์พี่น้องเนาะงานพวกขาก็จะพิทายให้ไลฟ์พี่น้องเนาะหรือว่าอาะไรกับจีบอกเอยขมิ้นพี่น้องเนาะอาจจะไปอะไรพี่น้องเนาะเพราะว่าตัวขาก็เห็นงานพี่น้องเนาะลยไปไซฟ์พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้กับเอาเวลาตัวเห็นงานมาถ่ายคลิปพี่น้องเนาะเวลานอนเอาเวลานอนมาถ่ายคลิปพี่น้องอ๋อพี่น้องใช้เวลาพี่น้องนี่บอกข่าวที่เาจะกลิปเด้อบายๆครับจนคลิปหนาครับ สินเปีลยพี่น้องอ่ะไม่ไม่ครับพี่นอ้องเจอ่กันคลิหน้มาเด้อ